สวัสดีครับพบกับแจ็คเช่นเคยกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำนะครับกับคนบ้าๆบอๆนะครับแจ็คฟิวเจอร์นะครับมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างปนเปกันไปนะฮะในคลิปรอบนี้ตามคำสัญญาครับที่หลายๆท่านได้ถามถึงถามมานานละแล้วก็มีทยอยถามกันมาเรื่อยๆนะครับทำไมมวลเสียงเจ้า VR-09 ถึงหนากว่าเจ้า XPS30 วันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างมาประมาณสักสามเสียงเสียงเปียโนเสียงออร์แกนนะครับแล้วก็เสียงแซกดีกว่านะครับส่วนอื่นๆก็ค่อยว่ากันนะครับที่หลังแล้วกันเนาะ อ่ะ เจ้า XPS สิบ นี่อย่าเพิ่งว่ากันนะครับ เมื่อกี้แจ็คได้ลองเล่นเปรียบเทียบดูระหว่างออร์แกน VR-09 กับออร์แกนของ XPS สามสิบ น่ะ เล่นพร้อมกันดูลองเปรียบเทียบดูว่าเป็นยังไงนะหลายๆท่านก็ฟังออกนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ เจ้า VR-09 จะเด่นในเรื่องออร์แกนอยู่แล้วนะครับเอกลักษณ์ของเขาพระเอกของเขาก็คือออร์แกนนะครับส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะมีออร์แกนเหมือนกันเป็นคีย์บอร์ด synthesizer ที่มีเสียงให้มามากมาย สองพัน กว่าเสียงเกือบ สามพัน เสียงนะครับจะแซมได้ด้วยแต่เจ้าตัวนี้ แซมไม่ได้ เสียงมาประมาณสัก สอง สามร้อย เกือบ สี่ร้อย เสียงเท่านั้นเองนะครับ ในรูปแบบเสียงต่างๆนะครับของเจ้า XPS สามสิบ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงเปียโนเสียง string เสียง brass section เสียงออร์แกนเสียงอะไรต่างๆโอ้เยอะแยะมากมายที่ทางโรงงานได้ผลิตมาให้เขาเรียกว่าเป็นเสียง synthesizer ทั้งหมดนะครับส่วนเจ้า VR-09 เนี่ยอย่างที่หลายท่านก็ได้ทราบอยู่ว่ามันเด่นในเรื่องออร์แกนนะครับและเสียง synth ต่างๆก็มีแถมมาให้เล่นด้วยให้เลือกเล่นอีกด้วยนะครับ พระเอกของงานก็คือออร์แกนอย่างที่แจ็คได้เกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับผมในระบบการทำงานของออร์แกนนะเป็นระบบที่การปรับแต่งการใช้งานโดยเฉพาะโดยตรงเลยนะครับเจ้าออร์แกนของ XPS สามสิบ ตัวนี้นะครับเป็นออร์แกน synth นะครับเป็นออร์แกน synth ส่วนเจ้าตัวนี้เป็นออร์แกน synth บวกอนาล็อกซึ่งทำงานคล้ายๆกับออร์แกนฮาร์มอนนั่นเองหลายๆท่านก็คงทราบกันดีนะครับและการทำงานทั้งหมดนะครับไม่ว่าการปรับแต่งเสียงหมุนเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆการสไลด์ต่างๆเป็นการปรับแต่งโดยตรงซึ่งทำให้มวลเสียงนั้นหนามากขึ้น เลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนเจ้าออร์แกนตัวนี้ก็เป็นออร์แกน synth ก็จะทำให้ดูบางกว่าเจ้าออร์แกนโดยตรง ตัวนี้นั่นเองนะครับเจ้า XPS สามสิบ เนี่ยจะเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับว่าจะใช้เปียโนอะไรนะครับก็คือเสียง Grand Pro ดี เอส เลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะ เจ้า V Combo บ้าง นี่ฮะมวลเสียงก็จะแตกต่างกันนะระหว่างสองโทนเนี่ยนะครับแจ็คก็ใช้ทั้งเจ้า เอ พี สามสิบ แล้วก็ VR-09 นะครับสังเกตว่าแจ็คจะใช้เปียโนแต่ละเพลงไม่เหมือนกันบางเพลงก็ใช้ VR-09 บางเพลงก็ใช้ อ่า เอ พี สามสิบ นั่นเองนะส่วน Electric Piano นะครับแจ็คก็จะใช้ตัวนี้มี Vintage Electric นะครับ อ่ะลองมาเปรียบเทียบเสียงแซกกันดูนะครับกับเจ้า เอ พี สามสิบ เจ้า VR-09 เป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เสียงแซกของเจ้า VR-09 เนี่ยไม่ใช่มีแค่มวลเสียงที่หนาอย่างเดียว แต่ยังมีลูกเล่นหลายอย่างนะครับบน Bender นะครับ สังเกตไหม แจ็คดันดัน Bender ขึ้นไป ส่วนเจ้าตัวนี้ เอ พี สามสิบ นี่ดัมเบลเดอร์ขึ้นนะครับ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่าง VR-09 กับ xps30 นะครับว่า ทำไม VR-09 มวลเสียงถึงหนากว่า เจ้า xps30 สรุปก็คือเจ้า VR-09 นะครับมวลเสียงหนา เพราะว่ามันมีเสียงน้อย แล้วก็เมมการเก็บเสียงอ่ะมันมีพื้นที่เยอะทำให้รายละเอียดของเสียงแต่ละเสียงอ่ะ มันเพิ่มขึ้น ลูกเล่นก็เพิ่มขึ้น มวลเสียงก็เลยหนาขึ้น นะครับ ส่วนเจ้า xps30 เนี่ย memory ในการเก็บ เสียงแต่ละเสียงอ่ะมีน้อยจำกัดนะครับพอเสียงมันเยอะอะเสียงยิ่งเยอะเสียงอื่นๆต่างๆ ก็ยิ่งบางลงนั่นเองนะครับ เจ้า VR-09 เสียงน้อยก็ทำให้เสียง หนาขึ้น ส่วนออร์แกนนะไม่ว่าจะเป็น xps สิบ นะครับ xps สามสิบ เนี่ยเป็นออร์แกน synth ทั้งหมดนะครับ ส่วนเจ้า ออร์แกนของ VR-09 เป็น synth บวกอนาล็อกนะครับ ซึ่งการทำงานออร์แกนเนี่ย เป็นการทำงานระบบแบบโดยตรงโดยเฉพาะเลยของเจ้า VR-09 ทำให้มวลเสียงหนานั่นเองนะครับ ส่วน synth ต่างๆนะก็แล้วแต่นะครับว่า เราชอบเลือกใช้แบบไหน บางคนก็บอกว่า เสียง synth ตัวนี้เพราะเสียง synth ตัวนี้บางเสียง synth ตัวนี้หนา เสียง synth ตัวนั้นไม่เพราะมันขึ้นอยู่กับความชอบของเราเองนะครับ ว่าเราจะชอบโทนเสียงแบบไหนหรือเราจะปรับแต่งเสียงแบบไหนนั่นเองไม่มีตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับ สรุปประมาณนี้นะฮะระหว่างเจ้า xps สามสิบ กับ VR-09 นะครับว่ามวลเสียงทำไมถึงหนาทำไมถึงบางนั่นเองนะครับก็อธิบายเป็นคร่าวๆ ขอบคุณความรู้ดีๆจากทีล่ามิวสิกด้วยละกันนะครับแจ็คอาจจะพูดกระท่อนกระแท่นไปพูดไม่กระฉับกระเฉงต้องขออภัยด้วยละกันนะครับรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับแลกเปลี่ยนความรู้สึกกันละกันนะครับผมเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังกับคลิปรายการสั้นๆดนตรีพอดีคำ by แจ็คฟิวเจอร์คลิปรอบหน้าจะเป็นอะไรนั้นโปรดคอยติดตาม สวัสดีครับ